สวัสดีครับนี่จะช่างแมวครับที่นำเสนอแนวทางการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้า LG นะครับ อาการ เอ่อเดนน้ำไม่ได้นะครับ แบบง่ายๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็น LG รุ่น ดับเบิลยู พี เก้าเก้าห้า อาร์ ที นะครับ เป็นกึ่งอัตโนมัตินะครับสองถัง แห้ง มีปัญหากด
พี่นุกเลย
เดนระบายน้ำไม่ได้นะครับ
ใช่ไหม
ตอนนี้ช่างแมวก็แกะออกมาแล้วนะครับ แกะฝาแล้วปรากฏว่านี่ครับ ตัวล็อกนี่ขาดนะครับ ตัวล็อกขาด ก็คงจะต้องดัดแปลงง่ายๆนะครับ ก็โดย การใช้สายรัด เคเบิลไทครับ รัดแทนนะครับ ก็ต้องคล้องเข้าไปที่ ตรงกลางของสายนะครับ ผมจะคล้องเข้าประมาณนี้นะครับ วันนี้ศิลปินเดียวนะครับ คล้องประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคงจะรัดให้ดูกัน โอเคครับก็รัดเข้าประมาณนี้ก็ดึง สายรัดเคเบิลไทนะครับ อืมครับผม ให้ได้ประมาณนี้นะครับ โอเคเวลาปล่อยน้ำ ลองเทสกันนะครับ เปิดตัวเดนนะครับ น้ำจะต้องออกนะครับ โอเค
นี่ไงที่ทะเล
เดินน้ำได้แล้วนะครับ
ที่เคยไปที่ทะเล
โอเค ครับก็ต้องลงนะครับ
ลึกน้ำลึก
ประมาณนี้ ก็จะได้แล้วนะครับเดี๋ยวช่างแมวจะรัดสองเส้นแล้วกันครับ
ดูเอา
โอเคครับช่างแมวก็
แล้วไปดู
รัดสองเส้นแล้วก็ตัดนะครับ
ใช่ เมื่อกี้ไปดูเต่า
โอเคตัดให้ดูดีครับ ลองเทสอีกทีนะครับ อ่ายกขึ้นนะครับปล่อยลงก็ปิดน้ำนะครับ เปิดน้ำ ปิดน้ำนะครับโอเค ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับดัดแปลง ใช้สายรัดเคเบิลไทเราเป็นไกลตัดเรียบร้อยก็ ฝา โอเค LG นะครับช่างแมวก็ขอจบแนวทางการเช็คตรวจซ่อม เครื่องซักผ้า LG นะครับอาการ ปล่อยน้ำทิ้งไม่ได้นะครับเดนกดเดนไม่ได้นั่นเองครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในตนในการตรวจเช็คซ่อมเครื่องซักผ้าถังกึ่งอัตโนมัตินะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ